แซ่บ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนเลย ครับ ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยอีกแล้วครับ วันนี้ครับผมเมนูแซ่บๆครับวันนี้บริเฮ็ด แนวกินครับอยากก๋วยเตี๋ยวครับเลยซื้อก๋วยเตี๋ยวมา2ถุงครับ นี่ครับก๋วยเตี๋ยว2ถุงครับโอ้ยถุงหนึ่งเส้นเล็กครับอีกเส้นหนึ่งบะหมี่ครับ เตี๋ยวหมูน้ำตกครับ แซ่บๆจวดๆเลยครับ บริเฮ็ดเองเด้อวันนี้ครับซื้อแม่ค้ามาเป็นร้านเพื่อนผมเองครับ ก๋วยเตี๋ยวครับมาลองชิมนะครับว่ามันจะแซ่บแค่ไหนครับ อยู่พิกัดก็ร้านเจ๊หญิงนะครับเผื่อใครอยู่ละแวกแถวนี้ก็ไปซื้อดูได้นะครับ เฉลิมพระเกียรติ38นะครับ เฉลิมพระเกียรติ38มีมหาลัยอยู่ในนั้นนะครับขายอยู่ในมหาลัยครับ นะเรามาจวดๆเลยครับ ขออนุญาตแกะกันนะครับ กินก๋วยเตี๋ยวครับวันนี้ อยากเซ็นครับอยากเซ็น ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณ FC ทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่ด้วยนะครับที่เข้ามากด Subscribe ให้นะฮะ เทน้ำลงไปก่อนครับ ร้อนๆเลย คุณนะควันฉุยแล้วครับ สองถุงครับวันนี้จัด2ถุงเลยหิวหิว นี่ ฝั่งนี้เอาเส้นบะหมี่แล้วกันใส่สองข้างนะ เส้นเล็กใส่ฝั่งนี้ครับ หมูน้ำตกนะครับหมูน้ำตก โอ้ เจ็บถาดเลยครับโอ้2ถุงครับ อันนี้เลย อาทุ ได้หลายครับ30 บาทนะครับถุงละ30 บาทราคาไม่แพงครับแม่ค้าขาย ใครอยู่ละแวกนี้ก็สนใจก็เข้าไปจัดได้นะครับ เฉลิมพระเกียรติ38 ปรุงกันเด้อ ใส่น้ำอ้อยเข้าไปครับน้ำอ้อย โอ้เหี่ยแล้ว ไม่เน้นหวานครับ น้ำส้ม หมดถุงเลย เน้นเปรี้ยวจักหน่อยโอ้ พริกป่น วันนี้มา อุดหนุนแม่ค้านะครับก๋วยเตี๋ยว ร้านเพื่อนครับร้านเพื่อน โอ้เผ็ดๆไปเลยนี่ โอ้แดงจึ่งคืง นี่พริกเยอะๆ ปลาจักหน่อยครับ โคเลโคเลก่อนบัดนี้ คนให้เข้ากันก่อนครับ กินเบิร์ดบ่แล้วพี่น้อง <laughs> หลายแต่บาทเนี่ยเต็มถาดเลยพุ่นนะ เนี่ยสองสีเลยเห็นว่าสีเหลืองกับสีขาว นะ เนี่ย มีโหระพาพร้อม เด็ดใส่เข้าไป จวดปัดเนี่ย มาหาข้าวหาปลามากินด้วยกันครับ กินข้าวกินน้ำด้วยกันครับ ชิมมันเด้อ แซ่บจวดครับโอ้รสชาติพอดีแล้วไม่ต้องปรุงเพิ่มแล้วพอดีละ อ่ะ หมุนติ้วๆไปเลยบัดนี้ มาพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยว โอ้ <coughs> โอ้ แซ่บจวดๆเลยครับ นะ แซ่บๆพี่น้อง ใครอยู่แถวแถวซอยเฉลิมพระเกียรติ38นี่เอาไปจัดเลยเด้อ อยู่ในมหาลัยครับแซ่บๆ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนอยู่เลย ครับ อันนี้ลองเส้นเล็กก่อนนะครับ จัดเส้นเล็กก่อน แซ่บแซ่บ ลูกชิ้น สองถุงเต็มถาดเลย เผ็ดเปรี้ยวหวาน กลมกล่อมครับแซ่บๆ มา จัดบะหมี่ต่อบัด เส้นบะหมี่ครับ เส้นบะหมี่ก็แซ่บ รส ม้วนใส่เลยครับ แซ่บแซ่บ อร่อยครับอร่อยครับไม่ได้กินนานแล้วครับก๋วยเตี๋ยวครับ ถุงละแค่30 บาทนะครับ ไม่แพงครับ ร้านเจ๊หญิงครับ เฉลิมพระเกียรติ 38 เข้าไปเลยครับ สุดซอย อยู่ในมหาลัย ไม่ได้สปอนเซอร์ครับ แต่ว่าโฆษณาให้เฉยครับ เผื่อใครอยู่แถวนี้ เข้าไปจัดได้ครับ เอาเลยพี่น้อง ซดน้ำร้อนมีแห้งครับ เฮ้ย แซ่บจวด นะ เบิดแล้วสำหรับก๋วยเตี๋ยววันนี้นะ ก็แซ่บๆไปอีกหนึ่งคาบนะครับ ส่วนคลิปต่อไปผมจะมารีวิวแดกอะไรอีกก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณ FC นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าด้วยนะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ